สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะ และในวันนี้พี่เดบบี้จะมาทำการแกะกล่องและรีวิวของจิ๋วอีกแล้วล่ะค่ะ ของจิ๋วในวันนี้เป็นเครื่องใช้โบราณค่ะ อ่า คิดว่าน้องๆหลายคนต้องเกิดไม่ทันอย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่พี่เดบบี้โชคดีนะคะ พี่เดบบี้เกิดทันส่วนตอนปลายที่เขาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบนี้กันล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เซตนี้ในวันนี้เป็นชุดคอมพิวเตอร์โบราณค่ะ ไปแกะกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ในเซตนี้ก็เช่นเคยค่ะ จะมีการ์ดนะคะมาให้ด้วย การ์ดใบนี้เนี่ยหน้าแรกก็จะเป็นรูปภาพของคอมพิวเตอร์ในเซตนี้นะคะ และเมื่อเปิดเข้าไปแล้วก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้เราทำค่ะเอ๊เนื่องจากว่าพี่เดบบี้เนี่ยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ว่ากล่องด้านล่างนี้เนี่ยที่เขาให้เราตัดแล้วประกอบขึ้นมาเนี่ยจะเป็นกล่องในการใส่ขวดอะไรที่เขาให้มาด้วยนะคะ ซึ่งขวดเล็กๆในภาพนี้เนี่ยเป็นภาพขวดที่เขาให้มาด้วยนะคะ พี่เดบบี้ขอเดาแล้วกันว่าเป็นขวดยาแก้ไอแล้วกันนะคะนี่ก็จะมีกิจกรรมให้ตัดประกอบกล่องใบนี้ขึ้นมาเพื่อใส่ขวดยาแก้ไอที่เขาให้มาด้วย ส่วนภาพด้านบนนี้ก็จะเป็นภาพ จอคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เขาให้เราตัด มีทั้งด้านหน้าเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็พลิกไปด้านหลังก็จะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะได้ภาพสองภาพนะคะ เอาไว้ใส่จอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเอาละค่ะ ไปดูกันเลยกับของจิ๋วที่เขาให้มาในเซตนี้ ของชิ้นแรกนั้นนะคะ ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับเซตนี้นะคะ แต่เขาก็ให้มานะคะ กับแป้งพัฟรองพื้นค่ะ นี่เลย แป้งพัฟรองพื้นตลับสีชมพูน่ารักน่ารักตลับนี้นะคะ เปิดอ้าออกมาแล้วก็จะเห็นว่ามีรองพื้นนะคะ สี่เหลี่ยมอยู่ด้านซ้ายนะคะ เป็นแป้งรองพื้นอัดแข็งนะคะ สีเนื้อนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาจะให้มาด้วยก็คือ จอกระจกค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสติ๊กเกอร์สีเงินเงิน mirror นะคะ สามารถที่จะลอกแล้วก็แปะลงไปกับตลับนะคะ เพื่อที่จะให้เขาติดยึดอยู่นะ นี่เป็นกระจกนะคะ นี่เราจะวางแปะไว้ตรงนี้ก่อน และนอกเหนือจากนั้นก็จะมีฟองน้ำแป้งพับ นี่ เอาไว้ใส่ตรงช่องด้านขวาที่ว่างๆอยู่นี้ นี่เราใส่เข้าไปเลยดีกว่า แป้งพับนี่มีปรุปรุเหมือนมีรูพรุนให้มันดูได้ความรู้สึกว่ามันนุ่มๆเหมือนฟองน้ำจริงๆนะคะ ใส่ลงไปแล้ว น่ารักเนาะดูเหมือนของจริงเลย ปิดแป้งพัฟก่อน เอาละเราไปดูกันที่ของชิ้นถัดไปเลย ของชิ้นถัดไปในเซตนี้นั้นได้แก่ถ้วยกาแฟ นี่เป็นถ้วยพลาสติกสีดำๆที่มี เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนเป็นกรวยนะคะ เป็นกรวยกระดาษที่สวมไว้ ซึ่งอาจจะเอาไว้กรองกาแฟนะ นอกจากจะให้แก้วกับกรวยมาแยกต่างหากแล้วเขายังให้น้ำแยกต่างหากนะคะ <laughs> ที่น้ำมาเป็นก้อนแข็งๆเป็นสีน้ำตาลเป็นกาแฟนะคะแล้วก็หยอดลงไปใส่แก้วของเราได้เลย นี่แก้วก็จะเต็มไปด้วยน้ำกาแฟเรียบร้อยเลยน่ารักเนาะทำให้เราสามารถที่จะเล่นแบบว่ายังไม่รินกาแฟกับรินกาแฟแล้วแก้วก็จะมีความต่างออกไปนะ ต่อไปก็เป็นตัวพระเอกของเราในเซตนี้ก็คือคอมพิวเตอร์รุ่นโบราณแบบที่เห็นอยู่นี้ไงคะ ซึ่งน้องๆรุ่นนี้ก็น่าจะเกิดกันไม่ทันนะคะคอมพิวเตอร์ในส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแบบ พกพาไปไหนมาไหนได้แต่ว่าในยุคโบราณก็จะเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้ละค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะ บ้านใครมีก็ถือว่าหรูมากๆแล้วนะสำหรับคอมพิวเตอร์ลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นจอที่มีด้านหลังเนี่ยหนาๆใหญ่ๆเลย บอกได้เลยนะคะว่าคอมพิวเตอร์แบบนี้เนี่ยหนักมากๆมากๆเลย ปัจจุบันจอตั้งโต๊ะในบ้านเนี่ยก็จะเป็นจอแบนแล้วเนาะแน่ก็สำหรับจอนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอดออกได้เพื่อที่จะสวมจอกระดาษเข้าไปนะคะ ให้เขามีลักษณะหน้าจอที่แตกต่างกันไป หรือว่าเราจะไปปริ้นตัดมาลวดลายอย่างอื่นๆมาก็ได้ แล้วก็เอามาสวมใส่แล้วก็ค่อยเอา ปิดหน้าจอให้แบบเดิมนะคะอ่าก็จะแบบว่ามีหน้าจอหลากหลายตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลย เก๋มากๆเลยล่ะค่ะนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญและอยากอวดให้น้องๆดูกันเลยนะคะ สมัยที่พี่เดบี้เกิดมานะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ที่การเซฟไฟล์งานต่างๆเนี่ยต้องใช้แผ่นดิสเกตค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าแผ่นดิสนั่นเอง แผ่น floppy disk แบบนี้เนี่ยเป็นสีดำอย่างนี้ค่ะ รุ่นหลังๆนี้เขาก็จะทำเป็นสีสันแตกต่างกันออกไปให้ไม่น่าเบื่อจำเจ แบบเดิมก็จะมีเฉพาะสีดำพออยู่ไปเรื่อยๆพี่เดบี้โตขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีสีฟ้าสีชมพู สีเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักมากมายเลยนะคะ ต่อไปนั้นก็คือคีย์บอร์ดนะคะ ซึ่งรุ่นในปัจจุบันในสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เนาะก็เป็นคีย์บอร์ดแยกต่างหากจากจอคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ เมาส์นะคะ ซึ่งก็ปัจจุบันนี้น้องๆก็ยังคงเห็นกันนะ เมาส์ในอดีตนั้นไม่มีแบบไร้สายนะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็คงตัดทอนลดให้มันมีรายละเอียดน้อยลงนะ ก็จะเป็นแบบไร้สาย แต่ความเป็นจริงแล้วสมัยนู้นที่จอคอมพิวเตอร์เป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ยบอกเลยไม่มีแล้วค่ะ เมาส์แบบไร้สายเนี่ย เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแกะกล่องและรีวิวของจิ๋วรีเมนในเซต Days Youth Days นะคะ หรือว่า Collection ข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อน สมัยโบราณ สมัยพี่เดบี้ยังเด็กๆ เด็กๆ นั่นเองค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด subscribe ด้วยค่ะ พี่เดบี้อยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้พี่เดบี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย